ข้าจะทำยังไงดีวะไอ้ฟอน วันพรุ่งนี้องค์หญิงดวงแก้วถึงจะทรงหันมาสนพระทัยข้ามากกว่าเจ้าราชบุตรสีมา
ท่านขุนศึกต้องแสดงฝีมืออันลือชา ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนขอรับ
แสดงกับใครล่ะ พวกเองมันก็ไม่ค่อยจะเอาไหน
กับไอ้คำลือก็ได้นี่นา ท่านเจ้าเมืองกับองค์หญิงจะได้ทรงทราบว่าไอ้นั่นไม่แน่สักเท่าไร เอามาเทียบกับท่านขุนศึกเมืองอินของไอ้ฟอนไม่ได้
แล้วก็เป็นการข่มมันไว้ไม่ให้กำแหงกับข้าด้วยใช่ไหมเออ ความคิดของเองนี่มันไม่เลวเท่าไหร่ ข้าชักอยากจะให้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆซะแล้วสิวะ
<laughs> อยากจะแสดงฝีไม้ลายมือ หรืออยากจะพบองค์หญิงดวงแก้วกันแน่ ไอ้ฟอนรู้ทันหรอกนา
และถ้าจะให้ดี หากมีโอกาสเมื่อไหร่ข้าจะหักหน้าไอ้ราชบุตรสีมาให้มันอับอายต่อหน้าทุกคนทันที เพราะตอนเนี้ยมันก็คือคู่แข่งอันดับหนึ่งของข้า
ท่านขุนศึกท่านขุนศึกคำลือ
พวกเจ้ามาหาข้าด้วยเรื่องอันใดอ่ะ
พวกข้าอยากจะขอยืมดาบใหญ่ของท่านไปใช้ผ่าฟืนสักหน่อยจะได้ไหม
นั่นสิมันนั้นหาใหญ่ๆอย่างนี้คงใช้แทนขวานได้ดีจริงไหมพวกเรา
จริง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 
นี่คงเป็นพวกทหารเก่า ที่ไม่เคยอยู่ในบัญชาของไอ้คำลือ จึงไม่ยอมรับนับถือข้า
ว่ายังไงล่ะท่าน
ไม่มีปัญหา ข้าก็ใช้ดาบคู่นี้แหละผ่าฟืนบ่อยๆไป ถ้าพวกเจ้าคิดจะยืมใช้ก็เอาไปสิ
ขุนศึกคนใหม่นี่ใจดีซะด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดาบไป
เออฮึเออเออโอ้ยเฮ้ยยกยกไม่ไหวอ่ะเฮ้ยทำไมมันหนักอย่างนี้วะช่วยกันยกหน่อยสิ
เฮ้ยให้ข้าเองดีกว่าเอ้ยเอ้ยมันดาบบ้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ดาบของข้าเป็นดาบดีไม่ใช่ดาบบ้า มันอาจจะหนักสำหรับพวกเจ้าแต่เบาหวิวสำหรับข้า ข้าจะหยิบมันมากวัดแกว่งให้พวกเจ้าดูเดี๋ยวนี้ อ่ะนี่ไง
ขุนศึกคำลือกวัดแกว่งดาบไปมาจนพวกเราตาลาย ดาบที่หนักหน่วงกลับถูกควงอย่างว่องไวให้สงสัยจะเจอดีเขาแล้วแล้วพวกเราไอ้
พวกเจ้าคงไม่เคยเห็นฝีมือข้า เรามาลองเล่นกันสักหน่อยเป็นไง ข้ากำลังอยากจะรู้ว่าดาบใหญ่สองเล่มเนี่ยมีความคมสักแค่ไหน
ไอ้คงไม่ไหวหรอกท่าน ดาบหนักอย่างนี้อย่าอย่าว่าแต่ฟันเลย แค่เอามาเคาะหัวพวกข้าคงจะแตกแยกเป็นเสี่ยงๆแล้วละ
เอออภัยพวกข้าที่เป็นผู้น้อยด้อยปัญญาด้วยนะท่านนะ
ท่านเจ้าเมืองเสด็จ
ทหารทุกนายมานี่ ตั้งแถวรับเสด็จท่านเจ้าเมืองเดี๋ยวนี้ ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทุกคนตามสบาย ทหารค่ายนี้อยู่ในความดูแลของผู้ใด
ขุนศึกคำลือที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นขุนศึกคนใหม่ ค่ายทหารจึงยังไม่เป็นระเบียบเท่าไรนักพระเจ้าค่ะ
ทำไมขุนศึกเมืองอินทูลเจ้าพ่ออย่างนี้นะ น่าสงสารขุนศึกคำลือที่ยังไม่กล้าต่อปากต่อคำเพราะเจียมตน
แล้วเจ้าคำลืออยู่ที่ไหนล่ะ
หม่อมฉันคำลือขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อืม หลานจำได้เจ้าคำลือ เป็นนายทัพหน้าเกือบจะเข้ารบราฆ่าฟันกัน
หม่อมฉันขอประทานอภัย
น่าขัดใจจริงๆนะเพคะเจ้าพี่ใครๆก็พากันรุมแต่ขุนศึกคำลือผู้นี้
พี่ก็ไม่รู้จะหาวิธีช่วยเขาได้ยังไง
เราจะพาราชบุตรสีมาไปเที่ยวชมสถานที่ใดต่อไปคะเจ้าพี่
เดี๋ยวก่อนสิดวงใจ ไหนๆก็มาในค่ายทหาร น่าจะได้เห็นการฝึกซ้อมให้เป็นที่สำราญสายตา หรือหลานสีมาคิดว่ายังไง
<laughs> หลานเห็นด้วยพระเจ้าค่ะ กำลังอยากจะเห็นฝีมือของทหารชาวเขลางของเจ้าอาอยู่พอดี
ข้าเมืองอินมีโอกาสได้แสดงความสามารถอวดองค์หญิงดวงแก้วแล้วคราวนี้ ขอเดชะ หม่อมฉันขุนศึกเมืองอินขอน้อมรับการแนะนำจากท่านราชบุตรพระเจ้าค่ะ
ขุนศึกเมืองอินเป็นทหารฝีมือดีของอา หลานชายคิดว่า
หม่อมฉัน คงไม่ลดตัวลงไปประชันกับทหารชั้นขุนศึกหรอกพระเจ้าค่ะ เจ้าอา ไอ้บุญยืน
พระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะส่งสัญญาณเรียกหัวหน้าองครักษ์ของท่านราชบุตรมาเดี๋ยวนี้
เจ้านั่นยิงพลุสัญญาณ แสดงว่าราชบุตรสีมา มีการเตรียมการไว้เป็นอย่างดี ไอ้คำลือจะประมาทราชบุตรองค์นี้ไม่ได้ซะแล้ว
อุ๊ยดูนั่นสิเพคะคนตัวใหญ่ยังกับยักษ์แต่วิ่งเข้ามารวดเร็วเหมือนลมพัด
ไอ้ทมินมาตามบัญชาท่านราชบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
นี่คือเจ้าทมินหัวหน้าองครักษ์ของข้า ข้าเรียกมันมาเพื่อประลองฝีมือกับขุนศึกเมืองอินผู้นี้
แย่แล้วท่านขุนศึก มันดูคึกคักเหมือนยักษ์ใหญ่จริงๆนะนี่
ไม่เป็นไรไอ้ฟอน เขาว่าตัวใหญ่ล้มทั้งดี
จะไหวหรือเพคะเจ้าพี่ รูปร่างคนละขนาดอย่างนี้
ขุนศึกเมืองอินของเราก็มีดีเหมือนกันนะ เอาพวกเจ้าใช้อาวุธสำหรับฝึกซ้อมกันดีกว่า เพราะว่าพลาดพลั้งจะได้ไม่เจ็บมากเท่าไหร่
พระเจ้าค่ะเผื่อไอ้ทมินยั้งมือไว้ไม่ทัน
ถ้ามั่นใจถึงขนาดนั้นจะใช้อาวุธจริงก็ได้ ข้าใช้ดาบสองมือนี่ แล้วเจ้ามีอาวุธอะไร
ข้าใช้ลูกตุ้มใหญ่คู่นี้ฮ่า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 ระวังตัวไว้ให้ดี
ไอ้ยักษ์กวัดแกว่งลูกตุ้มเหล็กคู่ใหญ่ กำลังของมันคงไม่ด้อยกว่าข้าเท่าไหร่แน่ แต่น่ากลัวว่าขุนศึกเมืองอินจะต้านทานมันไม่ไหว นอกจากจะใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าเท่านั้น
แต่ดวงแขก็ไม่อยากเห็นขุนศึกเมืองอินพลาดท่าเลยเพคะเจ้าพี่
พี่ก็เหมือนกัน เพราะขุนศึกเมืองอินก็เท่ากับเป็นตัวแทนของชาวเขลา ถ้าพ่ายยังไม่มีทางสู้เราคงอดสูต่อคนอื่น
ขุนศึกเมืองอินทำท่าเหมือนจะสิ้นกำลังแล้วเพคะ
คำลือ คำลือ ท่านพอจะมีหนทางช่วยบ้างไหม
องค์หญิงดวงแก้วทรงห่วงใยขุนศึกเมืองอิน หรือข้าควรจะปล่อยให้มันดับดิ้นไปต่อหน้า นั่น เมืองอินถอยมาทางนี้แล้ว ลูกตุ้มตีจนเข่าอ่อนทรุดลงไป ดาบกระเด็นหลุดหายแต่ไอ้ทมิฬกับเงื้อลูกตุ้มใหญ่เหมือนจะฟาดให้หัวแตกตายเลย
ฮ่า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  นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วได้แล้วขุนศึกเมืองอิน เจ้าจะสิ้นชื่อในวันนี้ว้า